สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุด เจ็ดทศวรรษ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ในวันนี้ขอเสนอตอนกำเนิดโครงการพระราชดำริ
ท่านเป็นเทวดา อยู่บนฟ้าท่านคงสบาย แต่ท่านเป็นเทวดาที่อยู่บนดิน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยพระราชพาหนะและสองพระบาทไปยังทั่วทุกภาคอย่างทั่วถึงเป็นแรมเดือนเพื่อทรงซักถามถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรก่อเกิดโครงการพัฒนาด้านต่างๆ โครงการหลวงมีจุดเริ่มต้นจากการทรงเยี่ยมชาวเขาที่บ้านดอยปุยใกล้พระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ทรงทราบว่าชาวเขาปลูกฝิ่นและเก็บท้อพื้นเมืองขายมีรายได้พอกันแต่ชาวเขายังมีฐานะยากจนจึงพระราชทานเงินเพื่อการวิจัยหาพันธุ์ท้อที่เหมาะสมกับพื้นที่ จวบจนสามารถบรรลุเป้าหมายคือช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรมช่วยชาวไทยโดยลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและกำจัดการปลูกฝิ่น เมื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตใจสมบูรณ์จะเป็นกำลังสำคัญสร้างสรรค์บ้านเมืองต่อไปได้ โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทานจึงเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบ ในเวลาต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์ประจำพระองค์ตรวจรักษาชาวเขาจนเป็นที่มาของคำว่าแพทย์พระราชทาน และได้เพิ่มแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาเฉพาะทางเพื่อการรักษาโรคต่างๆของราษฎร รวมถึงการพระราชทานศูนย์ฝึกอาชีพโรงงานแขนขาเทียมพระราชทานในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและสวัสดิการต่างๆแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพราะน้ำคือชีวิต จึงมีพระราชดำริตั้งแต่แรกเริ่มทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่แห้งแล้งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดโครงการฝนหลวง และทรงวิเคราะห์วิจัยข้อมูลเป็นเวลากว่า สิบ ปีจนเกิดการทดลองปฏิบัติการจริงบนท้องฟ้าครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ทำให้ฝนตกลงในพื้นที่วนอุทยานเขาใหญ่ และการศึกษาค้นคว้าทดลองรวมถึงการปฏิบัติการยังคงดำเนินต่อไปเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีการทำฝนหลวงให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่เป้าหมาย การศึกษาเป็นรากฐานของการสร้างคนให้มีความคิดความประพฤติและคุณธรรม แต่การขาดโอกาสเป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่ง จึงมีพระราชดำริจัดทำโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทุกคนมีโอกาสศึกษาหาความรู้ จนสารานุกรมไทยเล่มที่หนึ่งจัดพิมพ์แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบหก และจัดทำโครงการพระดาบสฝึกอบรมวิชาช่างไฟฟ้าวิทยุรวมถึงศิลธรรมจรรยาในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ระยะทางนับหมื่นๆกิโลเมตรที่เสด็จพระราชดำเนิน สะท้อนถึงความเพียรที่ทรงปฏิบัติ ด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งมั่น และทรงมุ่งหวังพัฒนาคน โดยคำนึงถึงภูมิสังคม สภาพภูมิประเทศ และวิถีการดำรงชีวิต ให้เกิดการระเบิดจากข้างใน มีความพออยู่พอกิน เป็นรากฐานที่มั่นคง พร้อมรับการพัฒนาจากภายนอก เพื่อสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวม นั่นคือประเทศชาติ
ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย ท่านคือพลัง คือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ เพื่อให้เราสุขสบายแค่เพียง แค่เพียงขอให้เราใส่ใจ ทุกๆอย่าง ท่านทำมากมายแค่ไหน
ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้นมิใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากจะเป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทในพิธีสวนสนามและการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีรัชดาภิเษกทรงครองสิริราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
เราก็รู้ท่านเหนื่อยแค่ไหนเพื่อให้พวกเรา สุขสบาย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ทัชยพงศ์ที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของมหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงสาธารณรัฐประชาชนจีนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางสาธารณรัฐสิงคโปร์มหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินสาธารณรัฐไอร์แลนด์ครูสอนฟิสิกส์ที่ได้รับการคัดเลือกให้ร่วมเข้าค่ายฤดูร้อนเกี่ยวกับการศึกษาวิทยาศาสตร์ที่ห้องปฏิบัติการวิจัยแห่งชาติลอเรนซ์ริเวอร์มอร์สหรัฐอเมริกาและนักเรียนทุนรัฐบาลที่ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสนี้คณะกรรมการคัดเลือกนักศึกษาครูฟิสิกส์และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ในตอนเย็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยาและหม่อมหลวงวิไลทิพย์เทวกุล เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงณพระพลาอิสริยาภรณ์ณวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งในเม็ดเลือดขาวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุได้ หนึ่งร้อยห้า ปี ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยาเกิดวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บิดาและมารดาชื่อนายฮันส์ไกรเยอร์และนางเจียมไกรยงด้านการศึกษาสำเร็จการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่นแรกและได้เข้ารับราชการในสังกัดกรมกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านจิตวิทยาการศึกษาที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐอเมริกาและจึงโอนมารับราชการเป็นอาจารย์ประจำที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยได้เริ่มริเริ่มให้มีแผนกครุศาสตร์ในคณะอักษรศาสตร์จนยกระดับขึ้นเป็นคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อย และได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคนแรก ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นปูชนียาจารย์คนแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้รับการประกาศเกียรติคุณในฐานะบุคคลที่ทำประโยชน์แก่การศึกษาของชาติอย่างสูงยิ่งในการจัดงานครบ หนึ่งร้อย ปีกระทรวงศึกษาธิการด้านครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์อดีตองคมนตรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมหลวงวิไลทิพย์เทวกุลณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครหม่อมหลวงวิไลทิพย์เทวกุลเกิดวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่กรุงเทพมหานคร บิดาและมารดาชื่อหม่อมราชวงศ์พรเทพเทวกุลและนางละม่อมเทวกุลณอยุธยา ด้านการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสตรีบรนาถและระดับอนุปริญญาจากวิทยาลัยเพาะช่าง ทั้งนี้เมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายตัวเป็นข้าราชบริพาร หลังจบการศึกษาได้เรียนรู้งานฝีมือจากคุณท้าวโสภานิเวศซึ่งเป็นผู้ฝึกอบรมราชการฝ่ายในในพระบรมมหาราชวังอาทิการถักกรองทอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับราชการสนองพระเดชพระคุณใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทในฐานะคุณข้าหลวง นอกจากนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเครื่องราชอิสริเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สองทุติยจุลจอมเกล้า หม่อมหลวงวิไลทิพย์เทวกุลถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งเต้านมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิริอายุได้ หกสิบเจ็ด ปี คณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี วันนี้ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีอาทิผู้เข้าอบรมหลักสูตรเลขานุการสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดปทุมธานี ชมรมจักรยานพับได้ประเทศไทย ที เอฟ บี ซี ครอบครัวรจนะปุญญกุล ชมรมอนุรักษ์ตลาดเมืองเก่าปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คณะราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านกองพันบันนังสตาจังหวัดยะลา คณะนักบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรุ่นที่ ยี่สิบสาม สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เมืองลิงพร้อมคณะทำงานเมืองลิงโมเดลและนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งนาคอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษชมรมแอโรบิกอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีมูลนิธิพระวิเชียรโมลีวัดชัยมงคลจังหวัดสงขลา อาสาสมัครรักษาวังกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ สมาชิกราชสกุลดาวันและสายสัมพันธ์ ทั้งนี้ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาเนื่องจากจะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในอภิลักขิตสมัยคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ กองทัพบกจัดทำโครงการกองทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ที่บ้านผ่านศึกตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนายสมศักดิ์คุณาคำนายอำเภอแม่จันและพันเอกอดุลลอยฟ้าผู้บังคับการทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบเอ็ดกองกำลังผาเมืองร่วมกันเป็นประธานมอบบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองแก่นายฟองคำปันปู่อายุแปดสิบสี่ปีซึ่งเป็นผู้พิการและยากจนที่ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังเดิมบ้านหลังนี้เก่าผุพังจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ทางกองร้อยทหารพรานที่สามหนึ่งศูนย์แปดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบเอ็ดกองกำลังผาเมืองจึงได้เข้าทำการซ่อมแซมตามโครงการกองทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี เก้า มิถุนายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบเก้า และและแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ยากไร้ได้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ที่วัดป่าพุทธกุดสมิงบ้านกุดสมิงตำบลหนองว่าอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายธวัชสุรบาลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสำนักงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับอำเภอเบญจลักษ์สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด นครราชสีมาศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.จังหวัดศรีสะเกษและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจและกระตุ้นจิตสำนึกให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนประชาชนทั่วไปและผู้ที่มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนโดยกิจกรรมมีอาทิการจัดนิทรรศการการปลูกต้นไม้ติดป้ายชื่อต้นไม้บวชต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลากำจัดผักตบชวาและทอดผ้าป่าวัสดุรีไซเคิล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดสร้างฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจำนวน แปดสิบสี่ ฝายทั่วประเทศ วันนี้ณลำห้วยแค่บ้านหนองแค่ตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายสันติสุขกวีผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีนายวิเชียรสุชนผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิทยากุดหอมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดนายประดิษฐ์ศรีประสิทธิ์นายอำเภอธวัชบุรีผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในท้องที่เข้าร่วมกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการ พี อี เอ รักน้ำสร้างฝายชะลอถวายแม่ของแผ่นดินโครงการดังกล่าวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า กำหนดสร้างทั่วประเทศจำนวน แปดสิบสี่ ฝาย โดยใช้เศษวัสดุเหลือใช้ของ พี อี เอ เช่นเสาไฟฟ้าเก่าและวัสดุชำรุดอื่นๆ นำมาใช้ในการก่อสร้างสันฝาย ซึ่งประโยชน์ของการสร้างฝายนั้นมีอาทิช่วยเก็บกักน้ำเพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ช่วยลดการพังทลายของหน้าดิน และลดความรุนแรงของกระแสน้ำในลำห้วย ช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ โดยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดสร้างจำนวนสามฝาย ได้แก่ฝายบ้านหนองแค่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอธวัชบุรี ฝายบ้านอุ่มจาน ตำบลหนองผือ อำเภอจตุระจตุรพักษ์พิมาน และฝายบ้านหนองหอย ตำบลหนองผือ อำเภอจตุรพักษ์พิมาน เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
มีความภูมิใจนะที่รับใช้เบื้องพระพุทธยุคลบาทนะฮะที่ท่านในหลวงทรง มีต่อประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะฮะ ประสบนิกรทั่วทั้ง ทุกแผ่นหย่อมหญ้านะท่านทรงเสด็จพระดำเนินถึงหมดทุกหย่อมหญ้านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด ที่อยู่ภายในภาคอีสานซึ่ง หรือว่าจะเป็นเหนือสุดนะฮะบนดอยท่านทรง มีพระกรุณาธิคุณต่อ ประชาชนชาวไทยนะครับใน ซึ่งกับผมก็ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะฮะแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของราษฎร ต่อไปนะครับขอทรงเจริญ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสริศวภาฤกษ์สนันสวัสดีค่ะ